สวัสดีค่ะนะคะ เรามาพบเจอกันนะคะ แม่ขากับช่องแม่บีเอนจอยค่ะ วันนี้ที่มาเจอหนูนะคะ ในช่องเขาเรียกว่าในช่วงนี้เนาะแม่เนาะจะเป็นการลงคลิปแนะนำสินค้านะคะ เสื้อผ้าเกาหลีแต่งลูกไม้ค่ะ คุณแม่จ๋านะคะ รอบอก 46 นิ้ว แล้วก็ความยาวของเสื้อคือ 27 นิ้วค่ะ EP ที่แนะนำหรือว่ารีวิววันนี้ก็จะเป็น EP 17 รหัส 17 นะแม่นะ ราคา 219 บาทเท่านั้นค่ะแม่จ๋างานสวยงานเก๋เดี๋ยวลูกจะให้ดู detail กันก่อนนะคะแม่จ๋างานสวยๆ pattern งามๆรุ่นนี้เลยนะคะ ลูกไม้แน่นๆนะคะ แม่ขามุกตรงนี้จะเป็นงานมุกตอกนะแม่นะ คุณแม่จะซักเครื่อง คุณแม่จะซักมือซักได้เลยนะคะ เพราะว่าตัวนี้ของเขาเป็นการตอกเข้าไปในเนื้อผ้าค่ะแม่จ๋าแน่นหนาแล้วก็แข็งแรงค่ะแม่จ๋าสำหรับรุ่นนี้ไม่ต้องกลัวว่าอุ้ยลูกแม่จะซักไปแล้วนะคะ มุกมันจะหลุดไหมอันนี้ไม่หลุดแน่นอนค่ะ ด้วยลูกไม้ก็เป็นลูกไม้เก๋ๆลูกไม้แน่น ๆ ช่วงแขนจะเป็นแขนลูกไม้ซีทูนะแม่นะ ตัวนี้มีการทอแบบแน่นไม่ต้องห่วงว่ามันจะหลุดจะลุ่ยนะคะ แม่จ๋าแน่นสุดๆกันไปเลยค่ะทรงสวยงามดีรุ่นนี้ 219 บาทนะคะ แม่จ๋าเดี๋ยวเราไปดูสีกันเลยนะคะ วันนี้ก็มีด้วยกันทั้งหมดอุ้ยแม่6สีเลยนะ สีที่ลูกใส่ค่ะคุณแม่จ๋านะคะ ตัวนี้สีชมพูจ้ะ สีโอรสค่ะ ฟ้าค่ะ สีดำนะคะ สีขาวจ้ะแม่แม่ สีสุดท้ายนะคะ แม่แม่จ๋าตัวนี้สีเขียวค่ะ สำหรับ EP นี้นะคะ แม่จ๋าลูกได้รีวิวนะคะ สีให้กับแม่แม่ครบทุกสีแล้ว แม่แม่สนใจเป็นสีอะไรนะคะ เดี๋ยวเราทวนสีย้ำอีกหนึ่งรอบค่ะ ชมพูโอรสนะคะ ฟ้าดำขาวแล้วก็เขียวค่ะแม่จ๋าช่องทางการสั่งซื้อสินค้านะคะ ตรงหน้าจอเลยนะแม่นะ โทรแจ้งกับน้องแอดมินค่ะ คุณแม่จ๋าว่าแม่สนใจงานสินค้า EP 17 รหัส 17 งานผ้าเกาหลีนะคะ แล้วบอกสีกับน้องแอดมินได้เลยค่ะแม่ ราคาแบบนี้219 บาทนะคะ รีบมาจับจองกันเยอะๆค่ะแม่จ๋าหรือว่าใครสะดวกนะคะ แม่จ๋าช่องทางทาง Line แอดนะแม่นะ add ไลน์ตรงนี้ได้เลยนะคะ แม่จ๋ารับรองได้เลยค่ะ คุณแม่ได้สินค้าตรงปก แล้วก็สินค้าส่งตรงถึงมือกับแม่ของแม่แม่แน่นอนค่ะสำหรับ EP นี้นะคะ EP 17 นะคะ ลูกต้องขอจบการรีวิวเท่านี้ก่อน เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ใน EP ต่อไปนะคะ EP หน้านะ มาลุ้นกันค่ะ คุณแม่จ๋าว่าลูกจะแนะนำสินค้ารุ่นไหนให้กับคุณแม่ เรามีลงคลิปนะคะสินค้าในทุกๆวันนะคะ เวลาประมาณ 9 โมงตรงนะคะ 9 โมงเช้าเนาะแม่เนาะนะคะ ยังไงฝากติดตามด้วยค่ะสำหรับ EP นี้นะคะกราบขอบพระคุณแม่ๆทุกๆท่าน แล้วก็กราบลาไปก่อนนะคะ แม่จ๋าบ๊ายบายค่ะ